สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่งคาเฟ่เนาะ ยายแก้วทำความสะอาดคาเฟ่ ก่อนสิไปก็เบิ่งดอกไม้ยายแก้วกันเนาะ ดอกไม้ยายแก้วเป็นดอกหลายแล้วพี่เนาะ เป็นดอกเทียนเนาะ ดอกเทียน ไป ยายแก้วสิพาไปคาเฟ่ตอนเช้าเนาะ ยายแก้วทำความสะอาดเบิดมื้อวานนี้ ก็บ่เบิดดอกเนาะ ช่วงตอน 4 โมง ยายแก้วทำความสะอาดไป พาไป ก็เลยบ่ได้ใครตอบ FC เนาะ คา <laughs> ทำงานจ้ะ คาเฮ็ดงานเนาะ ยับไปปีกนี่ล่ะ กับตัวกิ่งกับซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ยายแก้วก็ได้ 53 เนาะ คนอายุ 53 นะ ไป สั่นยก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 เถอะล่ะ <laughs> ยายแก้วสั่นยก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  อันนี้ก็คือฟาร์มงัว ฟาร์มงัวเนาะ ฟาร์มงัว มาทางนี้ก็เป็นทุ่งนา ข้างทุ่งนา ทุ่งนาเนาะ ยายแก้วก็ทำความสะอาดข้างรอบฮั้ว ตัวนี้ยังบ่ทันเฮ็ดพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะ เฮ็ดแต่ด้านนี้ เนี่ยด้านนี้ แตนตอดเหมือน <laughs> แต่หลายหลายเนาะ นี่นี่นี่ ทำความสะอาดด้านนี้ นี่ นี่ นี่ละ ทำความสะอาดด้านนี้ เพราะว่ามันหกเนาะ ไป เอาก็พาเข้าไปทางในเนาะ ทางในคาเฟ่ ยายแก้วก็ทำความสะอาดรอบๆ ฮั้ว ไป นี่ละ ทำความสะอาดคาเฟ่นะ นี่เลย ยายแก้วทำความสะอาดนะ หม่องตุ๊กตาพี่น้อง ว่านี่ตัดหญ้านะ ใส่เกี่ยวเนาะ <laughs> ยายแก้วใส่เกี่ยวตัด เนี่ย เห็นไหม ยายแก้วใส่เกี่ยวตัด ตัดออกจาก มันเป็นหญ้าอันที่ลูกชายอันจ้างคนปลูก 50,000 นั่นแหละพี่น้อง นี่นะ เนี่ย ทำความสะอาดให้มันเป็นแปนแน่เนาะ มันหกเนาะ เพราะว่ายายแก้วบ่มีเวลาเฮ็ดนี่ บ่ อันนี้ก็ดอกไม้มันอยากวายแล้ว เดี๋ยวยายแก้วสิเพาะใหม่ เดี๋ยวมาใส่ใหม่เนาะ นี่ละทำความสะอาดคาเฟ่ เห็นบ่ เป็นจังปังจริงๆ แหละ ยายแก้วเอาหญ้าออกเนาะ มันหก หกหลายก็ย้านเนาะ วันนี้มาเที่ยวคาเฟ่ตอนเช้า ยายแก้วก็นุ่งเสื้อสวยเนาะ เที่ยวคาเฟ่ แต่นุ่งกางเกงขาสั้น เพราะว่าจักหน่อยก็ไปแต่งตัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะ คาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานก็สิมีโต๊ะสนุก มีสนามยิงปืน สนามยิงปืนอยู่ด้านนู้นจ้ะ ด้านข้างนั้น ทางนี้ก็เป็นหม่องนั่งเนาะ หม่องนั่งชมวิวทิวทัศน์เนาะ เนี่ย ทางนี้นั่งด้านนอก นี่คือด้านนอก ตัวนี้ก็คือด้านใน เกี่ยวบ่ทันมาทำความสะอาด เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็สิไปแต่งตัวมาทำความสะอาดเนาะ ถ่ายคลิปแล้วก็สิแต่งตัวมาทำความสะอาด บ่พาเข้าไปเนาะ เพราะว่ามันมืด <laughs> เพราะว่าบ่ได้เปิดไฟเนาะ โซนนี้ก็หม่องนั่งคือกัน เซลฟี่คือกันเนาะ โซนนี่หม่องนั่งเพิ่นก็จะเอาคันฮ่มมาใส่เนาะ นี่คันฮ่มมาใส่ ก็สิมีสับปะรดสีเนาะ มีหลายอย่างพี่น้อง มาโซนนี้ก็เป็นสปริงบอร์ด นี่เห็นบ่ สปริงบอร์ดเต้นดึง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  ผู้ใดมีลูกมีเต้ามาก็เอาลูกขึ้นเต้นสปริงบอร์ดเลย เฮาก็คือทางเซลฟี่เนาะ ทางนี้ก็ต้นไม้ จักต้นอิหยังบ่รู้จัก ลูกชายซื้อมาต้นละ 1,500 เนาะ <laughs> ตัวนี้ก็ต้นไม้คือกัน แบบเดียวกันเนาะ นี่ละคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสาน ยายแก้วสิขอลา ไปแต่งตัวมาทำงานเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สั่นอยู่ยกๆ อยู่บัดนี้ นะ เฒ่า เอ้า ไปไสล่ะ เขย่ามันแหน่ เขย่า เขย่าไว้แหน่ เบิ่งดูได้บ่ ปิดหน้าต่าง
กินแม่น้ำมาสะ
อะ เบิ่งดูได้บ่
ว้าย บ่ทันปิดอยู่หั่นนี่